สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แฉโพยก่อนไลฟ์สด แฉหลักฐานโพย แซน เตรียมคำพูดก่อนไลฟ์สด เคลียร์ประเด็น แตงโมตกเรือ เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิง เมื่อโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ข่าวของนักแสดงสาวชื่อดัง แตงโมนิดา พลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา หลังจากล่องเรือเมื่อช่วงกลางดึกวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า ทางเจ้าหน้าที่ระดมกำลังช่วยกันค้นหาอย่างเต็มความสามารถ ต่อมาที่สภ.เมืองนนทบุรี ไฮโซปอโรเบิร์ต กระติก ได้กราบเท้าขอโทษคุณแม่ของแตงโมและพี่ชาย โดยเริ่มจากไฮโซปอเป็นคนแรก ได้ก้มกราบเท้าขอโทษคุณแม่ ตามมาด้วยโรเบิร์ต และคนสุดท้ายกระติก ก่อนที่คุณแม่แตงโมจะบอกว่าแม่ให้อภัยปอกับโรเบิร์ต แต่แม่ไม่ให้อภัยกระติก จากนั้นทางด้านแซน เพื่อนอีกคนที่อยู่บนเรือ ได้ออกมาไลฟ์ผ่านไอจีส่วนตัว ชี้แจงกรณีดาราสาวแตงโมนิดา ประสบอุบัติเหตุพลัดตกจากเรือ ในแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิต ยืนยันทั้งน้ำตาว่าแตงโมเกิดอุบัติเหตุเพราะไปปัสสาวะท้ายเรือจริงๆ ส่วนตนนั้นพลาดเองที่ไม่ได้ดูแลแตงโม เพราะไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเร็วมาก ไม่สามารถหยุดได้ หรือคิดว่าแตงโมจะตกลงไป จึงไม่ได้ดูแตงโมตลอดเวลา ล่าสุดชาวเน็ตได้ขุดหลักฐานเด็ดเผยว่าแซนได้มีการเตรียมสคริปต์คำพูดก่อนที่จะไลฟ์สดเคลียร์ประเด็นดังกล่าว จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียลว่าออกมาพูดความจริงทำไมต้องเตรียมสคริปต์ทำให้คนเกิดความสงสัยเป็นอย่างมาก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ